ทู้ทดลอง
สวัสดีครับ ผมบี้สุกฤษฏิ์เองนะครับ สวัสดีแฟนๆรายการ PROTEEN สร้างเสริมส่วนที่สึกหรอนะครับ คุณกำลังอยู่ในช่วงทู้ทดลองนะครับ คือช่วงนี้เนี่ยจะเอาความรู้ต่างๆที่แชร์ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาทดลองทำกันนะครับ ว่าทำได้จริงหรือเปล่า และวันนี้ก็คือเรื่องวาดวงกลมด้วยมือเปล่าครับ และอุปกรณ์ในการทดลองก็คือ กระดาษปากกา และผู้ทดลองก็คือ ผมเองนี่ใส่แว่นกันหมึกเลอะเข้าตา เอาละครับก็ถึงช่วงทดลองแล้วนะครับ เราก็จะมาวาดวงกลมตามที่คุณครูสอนตอนอนุบาลนะครับ กลมที่สุดในชีวิตเท่าที่จะทำได้ครับ นี่ ไงล่ะไงล่ะ และขั้นตอนที่สองครับคือการพิสูจน์ตามกระทู้นะฮะจะได้เห็นไปแล้วว่าถ้าวงกลมใหญ่เนาะก็ใช้สันมือเนี่ยนะฮะจิ้มเข้าไปนะครับแล้วก็หมุนหมุนหมุนจะได้วงกลมใหญ่แต่ถ้าวงกลมเล็กลงเนี่ยก็จะใช้แบบนิ้วก้อยหรือว่าอะไรเงี้ยจิ้มเข้าไปให้มันเล็กลงนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันดีกว่าว่าจะกลมอย่างที่เขาฝึกหรือเปล่านะครับเราจะเริ่มที่วงกลมใหญ่ก่อนนะครับผม เฮ้ยไม่เร็วนะไม่เร็วนะไม่เร็วนะครั้งแรกก็ได้ประมาณนี้แล้วกลมเป้าวะ เรามาเทียบดูว่าใช้เทคนิควาดธรรมดากับเทคนิคของคุณฝรั่งในอินเทอร์เน็ตนั้นอันไหนสวยกว่ากันครับนี่นี่นี่ท่านผู้ชมคงได้คำตอบแล้วแต่ว่าอยากจะลองวงกลมเล็กดูสักหน่อยนะฮะกลมใหญ่ไปแล้วขอลองกลมเล็กครับเอาปลายนิ้วก้อยจิ้ม เอ้ยอันนี้ประสบความสำเร็จนะจ๊ะดูกลมนะจ๊ะอันนี้ดูกลมนะจ๊ะแสดงว่าผมก็ทำได้ครับกลับบ้านไปเอาวงเวียนทิ้งไปเลยนะฮะแล้วก็มาวาดรูปแบบนี้ก็ได้ครับ สรุปผลการทดลองนะครับคือทำได้จริงนะฮะนี่ขนาดเป็นครั้งแรกของผมเลยนะฮะเนี่ยค่อนข้างจะกลมแล้วนะฮะค่อนข้างจะกลมแล้วถ้าเกิดว่าฝึกอีกสักหน่อยผมว่ากลมเดะแน่นอนครับสรุปทำได้ครับแต่ว่าเราอย่าหยุดสงสัยนะครับต้องมีการทำต่อนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนกระดาษเป็นวัสดุอื่นๆแล้วจะทำวงกลมได้หรือไม่วันนี้ผมก็เลยเลือกมาเป็นเสื้อครับเป็นเสื้อนะฮะแล้วก็เอาแผ่นนะครับเข้ามารองไปนะครับเพื่อที่จะได้หมุนมันได้นะฮะโดยความเป็นคนขี้สงสัยครับห่อมันเลยฮะห่อมันเลย มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าผมจะพาดวาดวงกลมกับเสื้อได้หรือไม่นะฮะ ลุย ผลงานเสร็จแล้วนะครับ สรุปนี่เสื้อตัวนี้เลยครับ ถือว่ากำลังกลมแล้วกันนะฮะถือว่าใช้ได้ครับบนพื้นผิวเสื้อก็พอใช้ได้ครับผมสรุปนะครับว่าการทดลองที่แชร์กันในอินเทอร์เน็ตนั้นการวาดวงกลมด้วยมือเปล่านั้นนะครับทำได้จริงแต่ว่าเฉพาะบนพื้นผิวที่เป็นแนวราบเท่านั้นนะฮะ PROTEEN สร้างเสริมส่วนที่สึกหรอ ทูทดลองสวัสดีครับ